สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำขนมเข่งเผือก ขนมเข่งฟักทองสำหรับเทศกาลตรุษจีนนี้มาฝากกันค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราจะนำฟักทองและเผือกไปนึ่งก่อนนะคะ เราใช้ฟักทอง 760 กรัม เผือก 760 กรัม ซึ่งเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นึ่งประมาณ 30 นาที ใช้ไฟกลางนะคะ และในระหว่างที่เรารอนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาขูดมะพร้าวอ่อนกันค่ะ ใช้มือแมวขูดให้ได้ขนาดประมาณตามในคลิปเลยนะคะ ในปริมาณของมะพร้าวเราจะใช้ประมาณ 200 กรัมนะคะ มากน้อยแล้วแต่ความชอบได้เลยค่ะ และพอฟักทองกับเผือกของเราสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำมายีกันนะคะ ยีตอนที่เขากำลังร้อนๆอยู่เลย จะได้ยีง่ายค่ะ และพอเรายีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราพักไว้จนเขาเย็นนะคะ ส่วนยีเผือกก็ยีเหมือนฟักทองเลยค่ะ และเมื่อเผือกของเราเย็นตัวลงแล้ว เราจะมาผสมแป้งกันค่ะ แป้งข้าวเหนียว 600 กรัม ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอย่างดี 350 กรัม เราจะใช้อย่างดีเลยนะคะ เพราะเขาจะนิ่มและหอมมากค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง 2 ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะนวดให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ และพอส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะพร้าวลงไปค่ะ ให้เราค่อยๆทยอยใส่น้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวเราใช้ทั้งหมด 200 ml ค่ะ นวดให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อเรานวดแป้งจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคายแป้งด้วยน้ำกะทิกันค่ะ เราจะใส่กะทิลงไป 500 ml นะคะ นวดให้เข้ากัน พอเสร็จแล้วก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำมะพร้าวลงไปค่ะ และนี่นะคะเราก็จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่กรองแป้งกันนะคะ เพื่อให้ได้รสสัมผัสของเผือกค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอนวดไปสักพักให้ได้เนื้อประมาณนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาหยอดขนมกันค่ะ ในส่วนของกระทงเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการใช้ผ้าชุบน้ำบิดให้หมาดแล้วเช็ดให้สะอาดค่ะ และเราก็จะนำน้ำมันถั่วเหลืองทาที่กระทงเพื่อไม่ให้แป้งติดกระทงนะคะ ทาบางๆและทาให้ทั่วเลยค่ะ และเรานะคะก็จะนำถาดอลูมิเนียมที่เราไว้ใช้ทำเค้กมาใส่เพื่อให้ขนมของเราอยู่ทรงนะคะ และพอเราหยอดขนมครบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ วางตกแต่งบนหน้าเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเตรียมไปนึ่งกันค่ะ และในขั้นตอนการนึ่งเราจะใช้ไฟกลางนึ่งเป็นเวลา 30 นาทีนะคะ และนี่ก็ผ่านไปเป็นเวลา 30 นาทีแล้วนะคะ ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว สวยงามน่ารับประทานมากๆค่ะ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะนำสีผสมอาหารสีแดงมาแต้มตรงกลางนะคะ เป็นจุดเล็กๆค่ะ และเมื่อเราแต้มครบเรียบร้อยแล้วก็ให้เรานำขนมเข่งออกจากพิมพ์ได้เลยนะคะ นี่นะคะการที่เรานำขนมเข่งของเราใส่ลงในถาดอลูมิเนียม จะทำให้ขนมคงรูปสวยงาม น่ารับประทานมากๆค่ะ ในส่วนของขนมเข่งฟักทองก็มีวิธีการทำและส่วนผสมเหมือนขนมเข่งเผือกเลยค่ะ และนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับขนมเข่งเผือก ขนมเข่งฟักทองหน้ามะพร้าวอ่อนจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ สูตรนี้รับรองว่าทำง่ายมากๆ และที่สำคัญอร่อยมากๆค่ะ ได้เนื้อผสมทั้งฟักทองและเผือกรับรองว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจของทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาแนะนำกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ